ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะ รายการพิเศษในส่วนของเอ่อช่วง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้นะคะ วันนี้ดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะ ดำเนินรายการเช่นเคยร่วมกับน้องๆนักศึกษาจากรายวิชาการศึกษาทั่วไปนะคะ หรือว่า General Education ค่ะ วิชา จี อี นะคะ เราเรียกง่ายๆ โดยที่จะมีน้องนักศึกษานะคะ ได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความรู้สาระประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ตามชีวิตวิถีใหม่ค่ะ ที่ไม่ว่าจะเป็นวิถีไหนนะคะ ก็จะเป็นสุขได้ถ้าติดตามรับฟังรายการของเราค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาฝากอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้นี่แหมใกล้ตัวมากๆเลย เพราะว่าวันนี้พูดถึงเรื่องของกาแฟนะคะ ดิฉันก็พูดบ่อยๆว่าแม่ถ้าอยากจะสุขภาพดีนี่ต้องพยายามเบาๆกาแฟบ้าง เพราะว่ากาแฟเนี่ยมีน้ำบางทีหวานๆนะคะ มีน้ำตาลเยอะทานแล้วเดี๋ยวอ้วน <laughs> แล้วเดี๋ยวอ้วน วันนี้น้องก็จะมาคุยเรื่องของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ non sugar sweetener นะ ซึ่งแหมดิฉันเลยรอฟังอย่างตั้งใจเลย แต่ก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องราวความรู้นะคะ สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เราให้น้องๆในกลุ่มนะคะ ซึ่งชุดแรกนี้จะมาพูดคุยกันก่อนสามท่านนะคะ ให้น้องได้แนะนำตัวเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่ม บี ทู นะครับผม จะมาพูดถึงเรื่องสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับผม หรือ Non Sugar Sweetener นะครับผม นายยศวัฒน์โปธาครับผม ชื่อเล่นชื่อข้าวครับผม เป็นนักศึกษาจากชั้นปีที่หนึ่ง สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยพายัพครับผม
สวัสดีครับผมชื่อณัฐนนท์อินคำครับชื่อเล่นชื่อนนท์ครับผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขานิเทศศาสตร์ครับอ่าคณะวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยพายัพครับ
สวัสดีครับผมชื่อประกรณ์จำปานะครับชื่อเล่นชื่อก้องครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ น้องข้าว น้องนนท์ แล้วก็น้องก้องนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ ซึ่ง เอ่อ เอ๊ะ มันจะมีประโยชน์กับชีวิตยังไงบ้างนะ อยากรู้นะ แล้วมันจะแทนน้ำตาลได้จริงหรือเปล่า มันจะกินใส่กินแล้วจะอร่อยไหมอะไรยังไง ต้องติดตามรับฟังกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยดิฉันว่าอย่าว่าแต่คุณผู้ฟังเอ่ยเลยนะ ดิฉันเองก็มีคำถามคาใจเหมือนกันนะคะว่าแล้วไอสารให้ความหวานน่ะมันคืออะไรใช่ไหม ซึ่งเดี๋ยวน้องข้าวใช่ไหมคะ ก็จะมาบอกพี่ต่อกับคุณผู้ฟังใน ตอนนี้ว่าสารให้ความหวานมันคืออะไรเชิญเลยค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับผมผมอยากลองถามทุกคนที่ฟังอยู่นะครับว่าทุกคน
ค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า พวกขนมหรือเครื่องดื่มที่เขาเขียนว่า sugar free หรือว่าน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม ทำไมเวลาเรากินแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกหวานเลยครับผมทั้งที่เขายังบอกเลยว่าไม่มีน้ำตาลครับผม
อ๋อใช่พี่ต่อก็สงสัยแต่ก็ยังนึกว่าคงปลอดภัยคงไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> มันคืออะไรเหรอคะ
ครับผมโอเคครับผมซึ่งสิ่งที่เข้ามาทดแทนนะครับผมเขาเรียกว่าสารให้ความหวานนะครับผม สารให้ความหวานแทนน้ำตาลคือสารที่ให้รสหวานเหมือนน้ำตาลแต่มีพลังงานต่ำหรือไม่มีพลังงานเลยนิยมใช้ในอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อทดแทนน้ำตาลเพื่อควบคุมปริมาณแคลอรี่ลดน้ำหนักและควบคุม ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดครับผมโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องน้ำหนักตัวครับผม สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนั้นมีความหวานมากกว่าน้ำตาลหลายเท่า จึงใช้เพียงเล็กน้อยก็สามารถให้รสหวานใกล้เคียงกับน้ำตาลได้ครับผมอีกทั้งยังไม่ก่อให้เกิด ฟันผุเหมือนน้ำตาลครับผม
อ๋อแสดงว่ามันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหมเออคือเอ่อแคลอรี่ก็น้อยกว่านะคะแล้วก็ยังหวานกว่าอีกนะคะใส่นิดเดียวไม่ต้องเปลืองนะก็อาจจะหวานพอๆกับน้ำตาลนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เอ่อทราบกันแล้วว่าสารให้ความหวานคืออะไรนะคะก็คือสารที่เอ่อใช้แทนน้ำตาลได้นะคะมันก็จะมีอีกหลายประเภทด้วยใช่ไหมคะเนี่ยอ่ามีกี่ประเภทคะสารให้ความหวาน
สารให้ประเภทของสารให้ความหวานนะครับผมแบ่งออกได้หลักๆเป็นสองประเภทหลักนะครับผมก็คือชนิดให้พลังงานต่ำแล้วก็ชนิดไม่ให้พลังงานครับผม
มีให้พลังงานต่ำแล้วก็มีไม่ให้พลังงานเลยนะ
ครับผม
เออไอตัวที่เอ่อไม่ให้พลังงานเลยนี่มันมันมันยังจะหวานมันก็หวานอยู่เหมือนเดิมนี่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ให้พลังงานใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอ่อไม่มีแคลอรี่ด้วยหรือว่ามีน้อยมากงั้นก็ดีสิเนาะกินก็เหมือนจะกินแล้วก็ไม่ค่อยอ้วน <laughs> ค่ะมีอะไรบ้างคะไอตัวสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยค่ะทั้งสองประเภทเนี่ยค่ะ
โอเคครับผมสารให้ความหวานชนิดแรกนะครับผมสารให้ความหวานชนิดไม่ให้พลังงานนะครับผม
ค่ะ
เป็นสาร ให้ความหวานโดยไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดหรือเพิ่มน้ำหนักตัวครับผม เนื่องจาก ไม่สะเนื่องจากร่างกายไม่สามารถย่อยสลายหรือดูดซึมพลังงานจากสารเหล่านี้ได้ครับผมเป็นสารที่ให้ความหวานสูง ไม่มีแคลอรี่แต่ถึงมี มีน้อยมากครับผมซึ่ง พวกผมเนี่ยได้ นำมาเสนอสามอย่างด้วยกันนะครับผมก็คือ
อืมค่ะ
แอสปาร์แตมซูคราโรสแล้วก็สตีเวียครับผม
อ๋อค่ะอ๋อยังมีตั้งสามอย่างเนาะอันนี้บอกบอกตามตรงเลยไอแอสปาร์แตมนี้พี่ต่อไม่เคยได้ยินเลยนะซูคราโลสก็ไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าไอสเตเวียเนี่ยยังพอเคยได้ยินบ้างนะคะอ่าวันนี้เราจะมารู้จักกับสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ฟังขาต่อไปนี่จะเป็น น้องนนท์ใช่ไหมคะอ่าที่จะแนะนำในส่วนของสารให้ความหวานเชิญเลยค่ะน้องนนท์
ครับ ครับผม อ่าสารให้ความหวานตัวแรกนะครับชื่อว่าแอสปาร์แตมนะครับคือกรดอะมิโนสองชนิดต่อกันซึ่งเป็นกรดที่ได้จากการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนครับโดยลักษณะของแอสปาร์แตมเป็นผงผลึกสีขาวสะอาดไม่มีกลิ่นมีรสหวานคล้ายน้ำตาลซูโครสครับ และเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือน้ำตาลเทียมที่มีรสชาติใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายมากที่สุดครับผมข้อดีของ แอสปาร์แตมนะครับให้ความหวานใกล้เคียงน้ำตาลแต่ใช้เพียงเล็กน้อยครับผม สองเหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักและผู้ป่วยเบาหวานครับ และช่วยลดความเสี่ยงโรคที่เกิดจากการบริโภคน้ำตาลมากเกินไปเช่นโรคอ้วนฟันผุเบาหวานครับ แล้วก็ได้รับการรองรับจากองค์กรอาหารและยา เอฟ ดี เอ ครับองค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ครับผม และองค์กร การความปลอดภัยอาหารแห่งยุโรปครับ ว่าปลอดภัยหากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมครับผมข้อเสียของแอสปาร์แตมนะครับ คือไม่ทนความร้อนสูงครับทำให้คุณภาพลดลงเมื่อใช้ปรุงอาหารหรือขนมอบครับ สองครับผู้ที่เป็นโรคฟีนิลคีโตนูเรียนะครับห้ามรับประทานนะครับ มีข้อถกเถียงในงานวิจัยบางส่วนกับความเสี่ยงต่อสุขภาพแต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าอันตรายต่อคนทั่วไป อาจมีรสขมเล็กน้อยหรือกระตุ้นความอยากของหวานในบางคนครับ
อื้อฮือ ก็เหมือนจะมีข้อดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนาะมีข้อดีก็มีข้อเสียเนาะ
ครับ
แหมเอ่อข้อดีก็ให้ความหวานแบบใกล้เคียงน้ำตาลที่นิดนึงก็แบบแหมหวานซึ้งตรึงใจแล้วนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะคือเอ่อยังไม่มีการสรุปว่ามันจะมีผลต่อสุขภาพหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆมันหาซื้อจากไหนมากินเนี่ยในในสะดวกซื้อมีไหมแอสปาร์แตมขอซื้อแอสปาร์แตมกิโล
อืม
<laughs> ไม่เคยได้ยินเลยเนาะเออนะคะอ่าต่อไปจะเป็นสารให้ความหวานชนิดที่สองนะคะที่ชื่อว่าซูคราโรสนะคะอันนี้พี่ต่อก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะซูคราโรสนะคะน้องข้าวใช่ไหมเออน้องข้าวนะคะน้องข้าวจะมาพูดถึงซูคราโรสให้ฟังค่ะเชิญค่ะน้องข้าว
ไม่มีนะครับ
ครับผมซูคราโรสนะครับผมเป็นสารให้ความหวานที่ไม่มีพลังงานเพราะว่าใช้น้อยมากครับผมหนึ่งส่วนของซูคราโรสสามารถให้ความหวาน มากกว่าน้ำตาลทรายขาวประมาณหกร้อยเท่าครับผม ซูคราโรสเนี่ยครับผมเป็นสารให้ความหวาน ที่ปลอดภัยถึงแม้ว่าจะเป็นสารเคมีนะครับผมแต่ก็เป็นสารเคมีที่ไม่มีสารสะสมในร่างกายครับผม ในส่วนข้อดีของซูคราโรสนะครับผม เป็นสารที่ให้ความหวานสูงแต่ไม่มีพลังงานครับผม ข้อที่สองนะครับผมไม่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผมซึ่งเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับผม สามครับผมทนความร้อนละลายน้ำได้ดีครับผมสามารถเอาไปปรุงอาหารได้ สี่ครับผมไม่ทำให้เกิดฟันผุครับผม ส่วนข้อเสียของซูคราโรสนะครับผม อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติทางเดินอาหารครับผมหากบริโภคในปริมาณที่มากครับผมเพราะส่งผลต่อแบคทีเรียในลำไส้ อาจทำให้การย่อยอาหารผิดปกตินะครับผม แล้วก็อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคบางชนิดครับผมหากบริโภคสารให้ความหวานตัวนี้ครับผมแทนน้ำตาลเป็นเวลานาน
อืม มันมีชื่อแบบสามัญสามัญที่เรารู้จักทั่วไปไม่มีเหรอ คือชื่อมันคือระบุแบบนี้เลยเหรอคะ คือซูคราโลส คืออะไรอีกตัวอะไรนะ
อ่า
เออแอสแอสปาร์แตมเขาเรียกกันอย่างนี้เลยเหรอ
ในงานวิจัยครับผมที่ผมสืบค้นมาเนี่ยเขาใช้อ่า
อ่า
ชื่อนี้ครับผม
อ๋อเป็นเหมือนชื่อเฉพาะเลยอะเนาะ
เป็น ชื่อเฉพาะเลยครับผม
แอสปาร์แตมซูคราโลสพี่ต่อนึกว่ามันจะมีอย่างอย่างเด็กๆยัง เคยเคยเห็นแบบเออคุณยายคุณแม่เขาเวลาทำกับข้าวแล้วเขาเขาเรียกว่าหัวน้ำตาลอ่ะมันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะแล้วก็ใส่ไปนะแล้วมันก็จะหวานแทนน้ำตาลไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนเหมือนกันนะแต่ถ้าคนโบราณเขาเรียกหัวน้ำตาลนะพอพอมาเป็นแบบแอสปาร์แตมเลยไม่รู้จักเลย
อืม
นะคะแต่ก็เราก็รู้ไว้นะคะว่ามันมีสารที่สามารถใช้ทดแทนน้ำตาลได้คือเราเป็นคนคนกินน่ะบางทีเราไม่รู้จักหรอกแต่ว่าคนที่เขาปรุงอาหารหรือว่าทำขนมนะเขาอาจจะรู้จักนะคะทีนี้รู้จักกันไปสองตัวแล้วนะคะคือแอสปาร์แตมแล้วก็ซูคราโรสนะคะเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็คือสตีเวียนะคะอันนี้น้องก้องใช่ไหมอ่ะน้องก้องจะมาแนะนำนะคะเชิญเลยค่ะน้องก้อง
ครับ ครับสตีเวียหรือหญ้าหวานเป็นพืชพื้นเมืองของอเมริกาใต้ที่ถูกนำมาใช้เป็นสารให้ความหวานมานานหลายร้อยปี ปัจจุบันหญ้าหวานเป็นสารสกัดจากใบหญ้าหวานบริสุทธิ์ สูงที่ให้พลังงานศูนย์แคลอรี่กำลังถูกนำมาใช้ ทั่วโลกเพื่อลดปริมาณพลังงานและน้ำตาล ที่เติมในอาหารและเครื่องดื่มครับ เอ่อข้อดีมีข้อหนึ่งนะครับมีความหวานมากกว่าน้ำตาลหลายร้อยเท่าครับแต่ไม่มีแคลอรี่หรือคาร์โบไฮเดรต สองช่วยลดระดับน้ำตาลและอินซูลินซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ สามมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียบางชนิดที่ก่อให้เกิดโรคฟันผุ เอ่อข้อเสียนะครับมี สามข้อด้วยกันครับข้อหนึ่งมีรสขมติดปากหลังรับประทานสตีเวียนะครับ สอง มีอาการท้องอืดคลื่นไส้หรือท้องเสียได้นะครับ สามองค์กรอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าใช้สารความหวานที่ไม่ใช่น้ำตาลเช่นสตีเวียอาจไม่มีผลในการลดน้ำหนักในระยะยาวครับ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ มี มีข้อเสียอยู่สามข้อแค่นี้เนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ข้อดีสามข้อข้อเสียสามข้อหายกันเลยนะ แต่ว่าพี่ต่อทานสเตเวียนะ เออ คือ คือปกติเนี่ยจะไม่ เอ่อ ไม่ค่อยชอบทานนมจืด แต่ทีนี้พอจะทานนมหวานแล้วกลัวอ้วน <laughs> ก็เลยซื้อน้ำตาลสเตเวียเนี่ยแหละที่ เอ่อ เขาบอกว่ามันทำจากหญ้าหวานเนาะ ก็เอามาใส่ใน ในนม แต่ปกตินะถ้าเกิดเราอยากให้นมหวานเราก็ต้องใส่น้ำตาลเป็นช้อนเลยเนาะ แต่สเตเวียเนี่ยซองเล็กนิดเดียวนะคะ ก็อ๋อหวานได้แล้วนะคะ พอหวานกรุบกริบกรุบกริบนะคะ พอให้แบบว่าหายแบบเอื้อยืดจากนมจืดเนี่ยเนาะ สเตเวีย พอ เอ่อ เห็นข้อเสียนะคะว่าอาจไม่มีผลในการลดน้ำหนักระยะยาว แล้วที่ฉันกินมาตั้งนานคืออะไร <laughs> ไม่น่าละ ทำไมฉันถึงไม่ผอมนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ น้องๆกลุ่ม บี ทู นะคะ เอ่อ สามหนุ่มนะคะ ได้มาแนะนำถึงสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วนะคะ ว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลคืออะไรนะคะ คือสารที่ให้รสหวานเหมือนน้ำตาลแต่มีพลังงานต่ำหรือไม่มีพลังงานนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ เอ่อ ประเภทแรกคือชนิดไม่ให้พลังงานนะคะ ก็มีอย่างเช่นแอสปาร์แตมนะคะ ซูคราโครสนะคะ แล้วก็เอ่อสเตเวียนะคะ หรือที่ได้ยินกันติดหูว่าหญ้าหวานนั่นเองนะคะ ในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะมาคุยถึงเรื่องของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลชนิดให้พลังงานต่ำนะคะ เอ่อ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาฟังน้องๆเขาได้คุยกัน สำหรับในช่วงนี้นะคะ น้องข้าว น้องนนท์นะคะ ยังคงอยู่ด้วยกันกับเรานะคะ แต่มีน้องอีกท่านหนึ่งนะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ น้องแน็กนั่นเอง น้องแน็กชื่อจริง นามสกุลจริงชื่ออะไรเอ่ย แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณดนัย อินวงศ์สกุลครับ ชื่อเล่นชื่อแน็กครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขานิเทศศาสตร์ครับ คณะวิทยาลัยนานาชาติครับ มหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะนะคะ น้องแน็กนะคะ ก็จะมาร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งอย่างที่ดิฉันเกริ่นให้ฟังนะคะ ว่าช่วงนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลชนิดให้พลังงานต่ำนะคะ ซึ่งน้องข้าวนะคะ ก็จะคุยให้ฟังในเรื่องนี้กันต่อ เชิญเลยค่ะน้องข้าว
ครับผมต่อจากช่วงที่แล้วนะครับผมที่เราได้อธิบายสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่เป็นชนิดของสารที่ไม่ให้พลังงานนะครับผมต่อไปนะครับผมสารตัวที่สองเป็นชนิดให้พลังงานต่ำครับผมสารตัวนี้เนี่ยครับผมเป็นสารที่ให้ความหวานใกล้เคียงกับน้ำตาลนะครับผมแต่ให้พลังงานน้อยกว่าจึงช่วยลดปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายได้รับครับผมมักใช้ในอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหรือสูตรควบคุมน้ำหนักครับผม
ค่ะ คือถ้า เอ่อ อยากดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะ ด้วยการจะลดน้ำตาล แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลชนิดให้พลังงานต่ำ ก็คือเขาก็ยังให้พลังงานบ้างนะคะ แต่ว่าให้พลังงานต่ำนั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้จะมีประเภทอะไรบ้าง ชื่อแปลกๆอีกแล้วเนาะ
ครับผมซึ่ง
<laughs> ชื่อแปลกๆอีกแล้ว
ซึ่งที่เรายกตัวอย่างมาตอนนี้นะครับผมมีสาม
ค่ะ
สามอย่างนะครับผมที่เรามานำเสนอวันนี้นะครับผมมี
ค่ะ
ไซลิทอลนะครับผม erythritol นะครับผมแล้วก็เซอร์บิทอลครับผม
อ่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าน้องเขาก็เลือกเอาที่แบบว่าคนนิยมนะคะใช้กันนะคะ เอ่อ ชนิดแรกเลยที่จะคุยที่ไซลิทอนใช่ไหมคะ น้องแน็กนะคะ จะคุยถึงเรื่องของตัวไซลิทอนนะคะ เชิญเลยค่ะน้องแน็ก
ไซลิทอลนะครับเป็นแอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับในพืชผักและผลไม้ในส่วนมาก ให้ความหวาน เทียบเท่ากับน้ำตาลซูโครสครับ โดยไซลิทอลสกัดมาจากไม้เบิร์ชนั้นจะถูกนำไปใช้ทำเป็นยาครับ ข้อดีของไซลิทอลนะครับ หนึ่ง ช่วยให้ป้องกันฟันผุครับและลดแบคทีเรียในช่องปากครับและช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำลายครับ สอง มีดัชนีน้ำตาลต่ำครับทำให้ไม่เกิดส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดครับ และอินซูลินมากนัก ซึ่งเป็นผลประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ ข้อเสียของไซลิทอลครับ หนึ่ง ไซลิทอลไม่ได้ถูกดูดซึมทั้งหมดในลำไส้เล็กครับ แบคทีเรียจะย่อยสลายในลำไส้ใหญ่ สอง ร่างกายอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับไซลิทอลครับ สาม การบริโภคไซลิทอลในปริมาณสูง อาจจะเพิ่มความเหนียวของเกล็ดเลือดครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะลิ่มเลือด อัมพฤกษ์และโรคหัวใจได้ครับผม
ตอนแรกพอฟังข้อดีเหมือนจะดีนะ <laughs> พอฟังข้อเสียข้อสุดท้ายนี่ <laughs> ใจจิบายเนี่ย แต่ว่าได้ยิน เอ่อ พอ พอน้องเขาอธิบายนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เคย เคยได้ยินเหมือนกัน ไซลิทอนมักผสมในหมากฝรั่งอะไรพวกนั้นเนาะ เออ ในพวกหมากฝรั่ง ในอะไร บางทีอาจจะมีน้ำยาบ้วนปากบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ สำหรับตัวไซลิทอนค่ะ แต่ตัวต่อไปเนี่ย อันนี้นี่ เอ่อ ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ สำหรับ อีริทริทอล
ครับผม
อีริทริทอลนะคะ น้องข้าวใช่ไหมคะ จะมาแนะนำ ค่ะ เชิญเลยค่ะข้าว
ครับผม erythritol นะครับผมเป็นสารให้ความหวานในกลุ่มน้ำตาลแอลกอฮอล์นะครับผมซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มสารให้ความหวานที่ให้พลังงานต่ำนะครับผมโดย erythritol พบได้ในผลไม้ครับผมเช่นองุ่นพีชแตงโมรวมทั้งไวน์หรือเบียร์และชีสครับผมซึ่งสังเคราะห์ขึ้นเพื่อทดแทนน้ำตาลในอาหาร และเครื่องดื่มเซอร์บิทอล หวานน้อยกว่าน้ำตาลครับผมให้พลังงานต่ำใช้ในผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่ควบคุมน้ำหนักครับผม ข้อดีของ erythritol นะครับผม ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลและอินซูลินในเลือด สอง ดูดซึมได้น้อยจึงไม่ก่อให้เกิดอาการท้องเสียเหมือนสารให้ความหวานอื่นๆ และสามไม่ทำให้เกิดฟันผุครับผมส่วนข้อเสียนะครับผมคือในผู้ที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนนะครับผมหรือโรคโคหรือหรือลำไส้อักเสบนะครับผมอาจทำให้อาการแย่ลงได้ แล้วก็หาก อิริทริทอลในเลือดสูงนะผมอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือด ซึ่งอาจนำไปสู่โรคหัวใจวายและโรคหลอดเลือดหลอดเลือดในสมองได้ครับผม
สรุปแล้วฟังมาสองอย่างเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผลต่อหัวใจกับหลอดเลือดทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> ทั้งเมื่อกี้ไอไซลิทอนนะไอท่อนๆทั้งหลายนะกับอีริทริทอลเนี่ยค่ะยังเหลืออีกท่อนหนึ่งนะซอร์บิทอลใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูว่าไอซอร์บิทอลนี่จะเป็นข้อเสียมันมันจะแบบว่าทำร้ายทำลายเราอีกหรือเปล่านะคะซอร์บิทอลน้องนนท์นะคะอ่าเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับส่วนเซอร์บิทอลนะครับเป็นสารให้ความหวานในกลุ่มน้ำตาลแอลกอฮอล์นะครับที่พบได้ตามธรรมชาติในผลไม้เช่นแอปเปิลพีชและพลัมมีรสหวานมีแคลอรี่ต่ำกว่าน้ำตาลทั่วไปครับและไม่ทำให้ฟันผุจึงนิยมใช้เป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลในผลิตภัณฑ์อาหารนะครับเช่นเบเกอรี่ขนมขนมหวานเครื่องดื่มและใช้เป็นยาระบายอ่อนๆครับ ในทางคลินิกเพื่อ รักษาอาการท้องผูกคุณสมบัติเด่นของเซอร์บิทอล ครับข้อดีนะครับให้ความหวานใกล้เคียงน้ำตาลแต่ให้พลังงานน้อยกว่าประมาณหนึ่งในสาม สองครับเป็นสารที่ส่งไม่ส่งเสริมการเติบโตของแบคทีเรียในช่องปากจึงไม่ทำให้ฟันผุ สามดูดซึมได้ช้าและตกค้างในลำไส้ใหญ่ซึ่งสามารถดึงน้ำเข้าสู่ลำไส้ได้ จึงช่วยให้อุจจาระนิ่มและกระตุ้นการขับถ่ายครับผมสี่นะครับ ใช้เป็นสารแทนน้ำตาลในอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือผู้ที่ควบคุมน้ำหนักครับผมส่วนข้อเสียนะครับการบริโภคซอร์บิทอลในปริมาณมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดแก๊สในกระเพาะอาหารและท้องร่วงอย่างรุนแรงได้ครับ
อ๋อสรุปแล้วซอร์บิทอลนี่เอ่อไม่ทำร้ายหัวใจและหลอดเลือด
ครับ
<laughs> ยังอย่างเดียว อีกสองอย่างนี่แหมเอ่อกินกินไปเริ่มจะหวาดระแวงหวาดระแวงนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะเมื่อจะใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยเราก็ต้องเอ่อมีข้อควรระวังด้วยนะคะว่าเอ๊ะจะต้องใช้อย่างไรนะคะซึ่งน้องแน็กนะคะก็จะได้มานำเสนอนะคะว่าข้อควรระวังในการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยเราต้องระวังอะไรบ้างค่ะเชิญค่ะ
ข้อควรระวังนะครับ แม้ว่าสารให้ความหวานจะมีข้อดีมากมาย แต่ก็ควรใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่เกินปริมาณที่แนะนำครับ อ่านฉลากบรรจุภัณฑ์ก่อนบริโภคนะครับ เพราะบางผลิตภัณฑ์อาจผสมสารให้ความหวานหลายชนิดเลยนะครับสำหรับเด็กและหญิงตั้งครรภ์และผู้บริโภคเฉพาะทาง ควรปรึกษาแพทย์และหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้งานนะครับ สารให้ความหวานประเภท sugar alcohol นะครับ เช่นไซลิทอล ซอริทอลนะครับ หากรับประทานมากอาจทำให้เกิดการ ไม่พึงประสงค์ครับ เช่นท้องอืดหรือท้องเสียได้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อควรระวังนะคะคือทุกครั้งเนี่ยให้อ่านฉลากด้วยนะคะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีข้อแนะนำห้ามใช้ในนู่นนั่นนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กแล้วก็ผู้หญิงที่กำลังท้องอยู่หรือว่ามีโรคเฉพาะทางนะคะโรคนู่นนั่นนี่แปลกๆนะ <laughs> ชื่อโรคแปลกๆเนี่ยบางทีถ้าทานพวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนี่ไปอาจจะส่งผลกระทบกับ โรคที่เป็นอยู่ได้นะคะค่ะนี่ก็เป็น ข้อควรระวังค่ะ ในส่วนของสรุปนะคะสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ เราจะต้องสรุปว่า
อ่าสารให้ความหวานนะครับสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับเป็นแนวทางที่มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพครับผมลดปริมาณแคลอรี่นะครับผมลดโอกาสเกิดโรคจากน้ำตาลนะครับผมแถมยังสามารถบริโภครสหวานโดยไม่กระทบต่อสุขภาพครับผมแต่การที่ใช้ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับผมควรใช้ควบคู่กับพฤติกรรมการกินอาหารที่สมดุลครับผมเช่นลดอาหารแปรรูป ดื่มน้ำเปล่าและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับผม เป็นเครื่องมือเสริมสุขภาพ แต่ไม่ใช่ทางลัดในการลดน้ำหนักหรือการรักษาโรคครับผม
ค่ะนะคะแหมสรุปได้ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังคะคือเอ่อทานได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะทานสารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือฉันยังกินมันหมูฉันยังกินข้าวเหนียวฉันยังกินนู่นนั่นนี่อยู่บางทีมันก็ไม่ช่วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ควรจะบริโภคสารอาหารให้ครบตามหลักโภชนาการนะคะ ครบตามห้าหมู่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่วิตามินอะไรตามที่เคยเรียนมาตอนเด็กๆนะคะแล้วส่วนสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็ใช้ทดแทนสำหรับผู้ที่อยากทานหวานแต่ว่าไม่อยากจะเพิ่มแคลอรี่ให้กับร่างกายมากเกินไปนะก็สามารถที่จะใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ตามคำแนะนำนะคะของ ผู้ผลิตด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะกลุ่ม บี ทู บี ทู กลุ่ม บี ทู นะที่มาให้ความรู้กับดิฉันเองนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยเรื่องของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือว่า non sugar sweetener เห็นไหมคะมีชื่อแปลกๆใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะเลย ที่สำคัญในดิฉันก็ต้องมานึกดูแล้วว่าเอ๊ะสเตเวียเนี่ยยังกินต่อดีไหมเนี่ยก็คงกินต่อได้นะคะเพียงแต่ว่าคงจะคาดหวังว่ากินแล้วจะผอมไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะกินสเตเวียให้ผอมนะคะแค่ให้มันทดแทนเนี่ยความหวานจากน้ำตาล แค่นั้นก็พอนะคะค่ะหวังว่าเราทุกคนนะคะจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะกับการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ อะไรที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะลดได้ลดเบาได้เบานะคะค่ะลากันไปค่ะสำหรับการนำเสนอของน้องๆกลุ่ม บี ทู นะคะในช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal ด้วย
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal